ลูก
เรานะคะจะใช้ตูดไก่นะคะ การดักหนูนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราดักไม่สำเร็จนะคะ เราเลยจะใช้
ตูดไก่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะใช้ตูดไก่นะครับ
ตูดไก่ครับ
ดักในกรงกับดักอย่างนี้นะครับผมดักบนฝ้านะครับเดี๋ยวจะรู้ว่าใช้เวลากี่วันถึงจะได้หนูบนฝ้าเหล่านี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ฝ้าเรานี้ หนูเยอะนะครับ เราก็เลยต้องผ่านตรงกลางออกมานะครับอ่ะ เรามาดูกัน เราจะปล่อยไว้ในน้ำนี้นะครับ เนื่องจากว่า หนูมันอยู่ในน้ำนะครับ ผม แล้วมันก็จะ ถึงไม่รอดนะครับ ดูนะครับ ให้เขาไว้ช่วยกันอยู่นะ เอาครับครับเอาแล้วครับ มันดำน้ำได้นะครับ กลับแล้วครับ เอาแล้วครับงับแล้วครับ ไก่งับอยู่ไหมครับ อยู่ครับผมรอบนี้อยู่นะ ไม่รอดนะครับเพื่อนๆ รอบนี้ไม่เหลือนะครับ เพื่อนๆดูครับนี่ ตายแล้วนะครับ จอมโหดประจำบ้านนะครับผม